อ่ะสวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พบกับผมนะครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูต้นพุทราที่ผมซื้อมา เขาบอกว่าเป็นพุทราแดงอินเดียครับผม แต่ ปรากฏว่าหลังจากปลูกไปครับ อันนี้ผมปลูกได้ประมาณสักเดือนกว่าสองเดือนครับ เขามีลูกแล้วเนี่ยเพื่อน เขาบอกว่าเป็นแดงอินเดียนะตอนซื้อสั่งไปซื้อแดงอินเดียนะ เราเราก็เลย ไม่ได้อะไรเคยซื้อในเพจก็คิดว่าจะไม่หลอกลวงกันปรากฏว่าคนนี้น่าจะโดน โดนหลอกลวงครับผม เพราะ ไม่แน่ใจว่า เพราะเท่าที่ดูแดงอินเดียลูกไม่เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆมาดูสิครับเพื่อนดู มันเป็นเหมือนคล้ายๆลูกพุทรารักบี้อ่ะของสุโขทัยอ่ะ ลูกลงลีลีอ่ะครับเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เพราะว่าผมดูในใน YouTube อ่ะแดงอินเดียลูกมันต้องกลมไงแต่นี่ลูกมันยาวเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม ไม่รู้ว่าเขา สวมรอยเอาไอ้สุโขทัยลูกลีลีมาให้ผมหรือเปล่าแต่จริงๆก็อยากได้พอดีต้นนี้จริงๆผมไม่อยากได้สายพันธุ์อยู่ดีแหละพอดีกันแหละถ้าเกิดเป็นลูกรักสายพันธุ์รักบี้เพราะเคยกินตั้งแต่เด็กๆครับผม มาอร่อยดีนะรักบี้เนี่ยเคยกินมาตั้งแต่รุ่นแบบเราเด็กๆอ่ะเพื่อน เขาก็อร่อยดี ดีนะเพื่อนนะสายพันธุ์เนี้ย แต่ตั้งใจเราเราจะซื้อแดงอินเดียไง <laughs> ปรากฏว่าได้ได้สายพันธุ์นี้มา ก็ ถือว่า ถ้าเกิดมันเป็นรักบี้จริงๆก็ ก็ถือว่าโอเคนะ ซื้ออย่างได้อย่างนึง ไม่ถือว่าเป็นแบบทุเรียนป่าเรียก เป็นอะไรอะไรอะเรียกอะไร พุทราป่าเออ ถ้าเป็นพุทราป่านี่ก็ เสียใจเป็นสองเท่าอันนี้ก็เสียใจในระดับหนึ่งนะ ดูแล้วน่าจะเป็นพุทรา สายพันธุ์ สุโขทัยอ่ะของสุของสุโขทัยครับผมรักบี้ครับลูกโรลีนะเพื่อนดู เขาบอกว่าปลูกต้นเล็กมายังไม่ให้ลูกผมไว้ลูกเลยเนี่ยต้นเนี้ย สูงมันสักหกสิบเซนได้ ผมไว้ลูกเขาเลย แล้วกิ่งเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยกิ่งนี้เริ่มใหญ่แล้วเริ่มกิ่งนี้เริ่มเริ่มแตกมาใหญ่แล้วรวมเท่านี้ก้อยอันนี้ แล้วก็ไว้ลูกเขาเลยแล้วให้เขาให้เขาคัดลูกเองคืออันไหนที่มันที่เขาแบบเขาเรียกอะไร เขาเรียกน้ำเลี้ยงดีหรือต้นมันสามารถอ่าเก็บลูกไว้ได้ครับ เขาก็จะเขาก็เขาก็เรียกเรียกว่าลูกเขาจะอยู่เนี่ยเพื่อนดูเนี่ย แต่เกิดเขาเขาไม่สามารถเก็บเลี้ยงได้เขาลูกเขาร่วงเนี่ยเพื่อนดูเลย จะร่วงเองเลย อันนี้ก็น่าจะร่วงครับเนี่ยเพื่อนออกเหลืองๆเนี่ยจะร่วงอยู่ แล้วก็มาดูตรงเนี้ยตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเหลืองๆเนี่ยก็คือ เขาเตรียมตัวร่วงแล้วล่ะเนี่ย เนี่ยร่วงไปแล้ว นี่อีก อืมเขาบอก เดี๋ยวเขาจะคัดลูกเองว่า ว่าลูกอ่าอันไหนจะอยู่อันไหนจะอันไหนจะไปครับเพื่อนๆ คือเขาเรียกน้ำเลี้ยงเขาพอพอไหมความสามารถในการอ่า เลี้ยงลูกที่เขามีมามันจะพอไหม เนี่ยเขาออกลูกดกเหมือนเพื่อนนะดูดิเพื่อน สายพันธุ์นี้ก็โอเคอยู่นะถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นสายสุโขทัยจริงๆครับ คือตอนนั้นก็พยายามหาอยู่เหมือนกัน แต่ตอนที่เราสั่งไปคือบอกว่าเป็นแดงอินเดียไง เขาสั่งเนี่ยแง่ร่วงครับร่วงหมดแหละ ด้วยกิ่งเขาเล็กเนี่ยเพื่อนดูกิ่งนิดเดียวแล้วก็มีลูกออกมา เด็ดได้เลยเนี่ยร่วงหมดแหละเนี่ยออกเหลืองๆเนี่ยร่วงหมด แต่ลูกเขาดกอยู่นะเพื่อนเนี่ยติดแบบเป็นระนาวเลยเป็นเนี่ยเนี่ยเพื่อนดู เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ยกิ่งน้อยๆเนี่ยเนี่ยสามสี่ลูกเลยไหมเพื่อน เห็นปะ ซื้อมาสองต้น เหมือนกันสองต้นเลย นี่มีต้นหนึ่ง ต้นนี้เขาเพิ่งออกดอกแล้วเพิ่งติดลูกแต่ช้าต้นนั้นหน่อย อันนี้ลูกยังยังเล็กน้อยยังยังน้อยมากเลยลูกน้อยได้มากเลยเนี่ยดูดูลูก ลูกเขาลีดีนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ครับคนเอ่อใครหรือเพื่อนๆใดที่เคยสั่ง ของ ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านอ่าเรียกผ่านเน็ตนะครับผมไม่ว่าจะ Facebook หรือแอป หรืออะไรต่างๆหรือจากเพจหรือจากอะไรต่างๆก็ ก็เรียกว่าวัดใจครับผม โชคดีก็ได้ดีไป คราวนี้ก็เป็น เป็นครั้งแรกนะผมว่าที่ผมสั่งแล้วไม่ตรงปกนะ ไม่เคยไม่เคยเรียกไม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ไม่เคยแบบสั่งแล้วไม่ตรงปกอันนี้คือสั่งแล้วไม่ตรงปกตรงปกคือพุทราแต่ว่าสายพันธุ์ไม่ตรง แต่ถ้าเกิดเป็นสายขวดใครก็ถือว่าอ่าเสียใจในระดับระดับหนึ่ง แต่ก็ดีได้ได้ได้มาอีกสายพันธุ์หนึ่งก็โอเคอยู่ ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ครับคนกับเพื่อนๆครับท่านใด ที่สั่งของอ่าผ่าน เฟซ ผ่าน เว็บไซต์หรืออะไรต่างๆครับผม ก็ต้องเพื่อหาเว็บไซต์หรืออะไรที่มัน น่าเชื่อถือ มันก็น่าจะถือเขามันก็น่าจะถือเขาเขาก็มีกลุ่มมี หลายอย่างครับ เอาแต่ดวงแล้วกันเพื่อนเอาอยู่ว่ะ อยากซื้อก็นะแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ถือว่าเท่าไหร่หรอกต้นไม่แพง ต้นไม่ไม่กี่บาท จำไม่ได้นะคู่หนึ่งร้อยหนึ่งคู่หนึ่งร้อยกว่าบาทจำไม่ได้เนี่ย ก็เนี่ยประมาณนี้ครับผมมาแชร์ครับ แล้วก็แบ่งปัน ประสบการณ์กัน สั่ง ต้นสั่งสิ่งของสั่งของผ่าน อ่า ออนไลน์กันครับเพื่อนสั่งออนไลน์นะ สายพันธุ์พุทราแดงอินเดียนะ แต่น่าจะได้แดงเป็นอ่าพุทราเอ่อรักบี้สุโขทัย นะเพื่อนๆนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็เดี๋ยว มีคลิปอะไรที่แบบ ดีๆ เป็นที่อะไรเรียก อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ เดี๋ยวก็จะ อ่าอัพคลิปลง YouTube มาแบ่งปันนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือไม่กดติดตาม กันได้นะครับผม หรือมีสิ่งใดคอมเมนต์ติชม ยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มานี้ครับผม กับผมน้องโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ สวนนนท์นะครับผม สวัสดีครับ